ไหม
จริงๆแล้วจริงๆแล้วเพลงขัดใจเนี่ยตั้มบอกว่าอ่าผมชอบเพลงนี้มากเลยโทรไปหาตั้มบอกว่าอ่าตอนทำเรื่องประกันพี่เก่งยังไม่รู้ว่าจะช่วยพี่เก่งออกมาได้หรือเปล่าแต่ว่าแต่งเพลงไว้ให้พี่เก่งเพลงนึงเพราะว่าถ้าออกมาแล้วเนี่ยอยากจะไปยืนร้องให้พี่เก่งฟัง
อ่าฮะ ความหมายดีนะ
ความหมายดีเพราะว่าเพลงก็ความหมายดีอยู่แล้วไปร้องเพลงเหมือนเหมือนอวยพรให้พี่เก่งเมื่อออกมาแล้วเหมือนได้เจอชีวิตใหม่เหมือนอ่าออกมาแล้วมีแต่สิ่งดีๆก็เลยแต่งเพลงนี้ไว้ให้พี่เพลงนึงจริงๆแล้วเป็นดนตรีของเพลงขัดใจนี่แหละ
อ่า โอเคขอบคุณมากครับ อ๋อ
แต่ว่าเอามาเปลี่ยนเนื้อ
เป็นเนื้อทำนองแต่เนื้อเราเปลี่ยน
ให้เข้ากับพี่ให้เข้ากับพี่ฟังแล้วจะได้รู้สึกดีๆแล้วก็กลับตัวกลับใจทำชีวิตใหม่
โอเคครับ ครับ
มา ระวัง มันมีอยู่ท่อนเดียวนะครับผมแต่ความหมายก็คือแต่งให้พี่ครับ แต่วันนั้นไม่ได้ร้อง วันนี้ ผมเป็นคนประกันตัวพี่ออกมา ผมขอมอบเพลงนี้จากใจ ให้พี่เก็บไว้เอาไว้ฟัง ขอให้พี่ตายไปเป็นเปรตให้ทรมาน เป็นผีขอทานไม่มีใครอุทิศให้เพราะใจมึงต่ำเกินไปให้ตกลงกระทะทองแดงขอให้มีแต่คนจองเวร ตอนนอนตายก็ตาไม่หลับ เกิดมีชาติหน้าฉันใด ก็ขอให้มึงตกนรกทุกชาติไป
ความหมายมึงโคตรดีเลยที่หมาย
เป็นไง
ชอบ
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 รู้รู้สึกแทนเราตัว
คงจะเป็นครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแหละที่ขึ้นเอาเอาขึ้นเอาขึ้นมาแจมอ่ะ
อะไรนะ พูดอะไรนะกูตื่นเต้นกับเนื้อเพลงกูมากสั่นเลย
เนื้อเพลงดี
ไอสัตว์กลัวตกนรกกันดิ เอาได้ร้องเพลงต่อพี่ร้องเพลงต่อไปก่อนเดี๋ยวผมยืนเชียร์อยู่ข้างๆถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวจะขึ้นมาร้องเพลงฟังกันใหม่เดี๋ยวมาร่วมสนุกด้วยกันต่อ ร้องเพลง
ไปไหนอ่ะ
ยืนอยู่ข้างไงกัญชามาได้ไอ้เหี้ยอยู่ หน่อยสั่งไปตั้งนานแล้ว
โอ้โหแม่งเอาจริงด้วย
ฝากพี่เก่งครับ อยู่กับพี่เก่งต่อ
อ่ะแล้วก็มาตอบปัญหาของน้องปีโป้สามบาทห้าสิบนะฮะที่ถามเป็นเพลงเข้ามาเลยแล้วก็เดี๋ยวพี่จะตอบเป็นเพลงให้นะครับอย่างไรก็ตามนะต้องมาเฉลยปัญหานะเพราะว่าปัญหานี้มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยว่าพี่เก่งประกันตัวออกมาแล้วเนี่ยเลิกยุ่งเรื่องยาหรือยังจริงๆแล้วเนี่ยเลิกไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรเดี๋ยวเรามาตอบปัญหาน้องปีโป้แล้วกันนะครับอย่างไรก็ตามนะฮะขอบคุณกันอีกครั้งด้วยนะขอบคุณน้องปีโป้แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบอยเป็นอ่าชายน้องปอนน้อง อ่าทุกคนเลยนะครับน้องๆทุกคนแล้วก็รวมไปถึงกัสอ่าซึ่งทำให้รู้ว่าคำว่าเพื่อนหรือว่าคำว่าพี่น้องเนี่ยมันไม่เคยจางหายไประหว่างช่วงที่เราไปอยู่ในนั้นมา เจ็ดแปด วันมันก็รู้สึกดีนะที่มีคนเป็นห่วงแล้วก็มีคนให้การช่วยเหลืออยู่นะครับอย่างไรก็ต้องขอขอบคุณกันไว้นะ ตรงนี้ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะเดี๋ยวเรามาแก้เพลงที่ปีโป้เขาร้องมาให้ฟังก่อนแล้วกันนะลองมาฟังกันดูครับกับซิงเกิลซิงเกิลนี้ตอบปัญหาที่ปีโป้ถามมาครับ <coughs> กูยังทำเหมือนที่พวกมึงคิดอยู่ทุกอย่าง กูยังอ้างว้างโดดเดียวเดียวได้อยู่ร่ำไป กูยังดูดไอเงียบเงียบคนเดียวดูดมาเงียบเงียบคนเดียวยัง
เนี่ยเนี่ยชอบพูดเล่นอย่างเงี้ย
อ้าวอะไรวะ ก็พูดเล่นมันเป็นอะไรล่ะโอ้
เดี๋ยวตำรวจเขาก็คิดจริงไง แล้วก็ จับมาจับอีกเข้าคุกอีก ไม่มีใครเขาช่วยแล้วนะ
อะไรวะ นอนแล้ว
โอเคนะฮะแล้วก็กล่าวสวัสดีกับ เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็แฟนคลับทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการหน้าใสสไลด์ลื่นชื่อรายการอาจจะดูแปลกไปนิดหนึ่งนะฮะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยมาพบกับดาราหนุ่มรูปหล่อผิวเนียนหน้าใสเราจะมารู้ว่าเราอยากจะมารู้นะฮะว่าเคล็ดลับของเขาในการดูแลช่วงนี้เขาใช้ครีมอะไรกันหน้าเขาถึงได้ขาวใสแล้วก็เด้งดึงแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นงานดนตรีไม่ว่าจะเป็นงานการแสดงตอนนี้เขาเข้ามาเยอะมากแล้วก็มีเวลาพักผ่อนน้อยมากอย่ารีบแล้วก็อย่ารอช้ากันเลยไปพบกับเขาเลยครับคนคนนี้ครับจะเป็นใครไม่ได้นอกจากคุณแจ๊สชวนชื่นครับผมอยู่ตรงนี้นะฮะ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเช่นเคย
อ่าฮะ เช่นเคยเจอกันอีกแล้วครับผม
สุดยอดครับ ครับผม
กับรายการหน้าใสสไลด์ลื่นชื่อรายการฮะสไลด์อะไร
สไลด์ลื่นนะครับ สไลด์ลื่น
อันนั้นสไลด์สไลด์ผิดแล้วฮะ
ครับผมฮะ
สไลด์ที่หน้าฮะไม่ได้สไลด์โอเค
ครับผมเวลาสไลด์หน้าครับแต่สไลด์อย่างนี้
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอยากจะมาถามน้องแจ๊สว่าใช้ครีมอะไรแล้วก็ดูแลตัวเองยังไงเกี่ยวกับงานช่วงนี้ที่เข้ามากับตัวเองเยอะมาก
ครับพี่ อ่าฮะ คือบอกตรงเลยนะไอการที่ทุกคนเนี่ยที่จะคิดตลอดเลยนะว่า
อ่าฮะ
คนเราเนี่ยพี่เรื่องแรกเลยคือการพักผ่อน
ครับ อ่า
ครีมเนี่ยก็เป็นส่วนกระตุ้นด้วย
อ๋อ
คือมันต้องไปคู่กันพี่ คือมันต้องพูดถึงสำคัญทั้งสองอย่างกันแหละแต่ว่าเราเนี่ยต้องต้องพักผ่อนเลยหนึ่งเวลาดูแลผิวผิวพรรณเนี่ยเวลาเรานอนนะผิวพรรณมันก็จะไม่ซีดอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแต่อีกหนึ่งอย่างที่มันจะช่วยได้คือครีมนะพี่คือครีมเนี่ยผมก็จะใช้มา
อ่า อ่า อ๋อ อ่า อ่า
หลายแบบนะเพราะเราค่อนข้างบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนมีสิว
อ่า
เป็นคนมีริ้วรอยอยู่แล้ว
อ่า
มีรอยสิวอะไรมีมีอยู่แล้วอะแต่ว่า
อ่า
ผมก็พยายามเปลี่ยนเปลี่ยนใช้มาหลายๆตัวหลายๆตัวอะไรไม่โอเราก็ไม่ใช้
ครับ
แต่มันมีตัวนึงที่ใช้แล้วมันใช้แล้วรู้สึกว่า เออมันโอเคมาก
โอเคเป็นเป็นครีมอะไรฮะ
คือถามว่า คือหน้ามันมันดีขึ้นนะดีขึ้นใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไอ้นี่
อ่าฮะ
ครีมนี่พี่แป๊บนึง
ชื่อครีมอะไรครับ
อ่าครีมลูกเทพ
เฮ้ย ครีมลูกเทพเหรอ
ครับผม
กระแสลูกเทพตอนนี้มาแรงมากเลยนะรู้ข่าวไหม
อ่าใช่กระแสลูกเทพมาแรง
แล้วก็มันมีผลกระทบอะไรกับหน้าตาเราไหม
ไม่เกี่ยวสิครับเพราะคือบอกตรงว่าถ้ามันมันมันเป็นยี่ห้อครีมก็คือยี่ห้อครีม
อ๋อ
คือต้องมันต้องมันต้องแบ่งแยกกันไปให้ถูกว่ายี่ห้อครีมก็คือยี่ห้อครีมไอ้
อ๋อ
ลูกเทพอะไรก็ไม่เกี่ยวกันอันนั้นคือแบ่งแยกกันไปคือหมายว่า
อ๋อครับ
ถามว่าเป็นกระแสที่เอามาทำเป็นชื่อครีมไม่ได้หมายความว่าลูกเทพทาแล้วหน้าจะเป็นแบบนี้
อ๋อ คือแล้วมันมีกระแสลูกเทพออกมาแล้วครีมจะเปลี่ยนส่วนผสมจะเปลี่ยนไหมไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันโอเคไม่เกี่ยวกัน
เออ ไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยวมีมนต์ขลังมีอะไรปลุกเสกอะไรไม่เกี่ยวกันเลย
โอเค
ไม่เกี่ยวกับปลุกเสกเลยคือนี้มันเป็น ชื่อที่ตามกระแสฮะแต่ว่าครีมเขาดีจริงๆมัน
มีมีอะไรบ้างครับ
คือพี่อันนี้มันดีอย่างคือว่ามันมีเป็นทั้งชุดเลยนะ
เป็นเซตเลยครบชุดเลย
เออถ้าถ้าเป็น
คือคุ้มเลยใช่ไหมครับ
เออถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาเขาต้องเลือกไงว่าผมหน้าผิวหน้าเป็นอย่างนี้นี่นี่คือเขาจัดมาให้หมดเลยชุดหนึ่งสำหรับคน
โชว์โชว์ให้กับ
อันนี้สำหรับคนผิวอ่าสำหรับคนผิวแห้งนะฮะแล้วก็มี
อ่า เอฟซีแล้วก็แฟนคลับทางบ้านดูหน่อย อ่า
เขาเรียกอะไรเซรั่มนะฮะแล้วก็มีครีมกันแดดนะฮะแล้วก็ผิวมันมีหมดเลยแล้วก็
อ่า อ๋อคือมีครบหมดเลย
ใช่แล้วมีตัวแต้มสิวด้วยนะฮะก็
อ๋อเยี่ยมเลยมีตัวตั้งสิวด้วย
ใช่บอกเลยว่าใช้ได้ประมาณ คือบอกตรงเลยถ้าจะใช้ได้เดือนหนึ่งรู้สึกได้
รู้สึกได้เลยใช่ไหมครับ
เดือนหนึ่งรู้สึกได้เลยว่าหน้าตัวเองคนเราส่องส่องกระจกทุกวันนะรู้อยู่แล้วว่าหน้าตัวเองเป็นไง
โอเค โอเค
ครับผมก็จะเก็บไว้อย่างนี้ตลอดนะฮะมีเป็นเส้นเลยพี่ใคร
อันนี้จะเดินทางไปไหนครับเนี่ย
เอ่อจะไป ที่ พิษณุโลกครับ
อ๋อพิษณุโลก
ครับผมไปช่วยกระจับจระเข้หน่อย
ฮะ
ครับผม
มันมีด้วยเหรอวะที่นั่นมีแต่พิจิตรอันนั้นพิจิตร
มี นั่นแหละเออนั่นแหละมันไหลมานู่นนะช่วงน้ำท่วมครับผม
<laughs> โอเคครับผมยังวันนี้ก็
นี่ อ่าแล้วแล้วพี่จะไปไหนเนี่ย
ฮะ
มาทำอะไร
ว่าจะไปรังสิตแต่รถติดก็เลยมาขึ้นเครื่องที่ดอนเมือง
เหรอ
อ่า
เออโอเคพี่งั้นเจอกันแล้วกันนะพี่นะ
โอเคครับผมบ๊ายบายครับผม
โอเคฝากครีมลูกเทพด้วยนะครับครับผม
สวัสดีครับ ฝากอะไรกับทางบ้านฝากเลยครับเดี๋ยวพี่กลับก่อนวันนี้
ครับผม เออโอเคฝากด้วยนะครับครีมลูกเทพครับของก็ดีจริงต้องลองใช้ครับถึงจะรู้ทั้งสิวทั้งหน้าใส อันนี้สุดยอด confirm อ่าเก่งเดี๋ยวมึงเคลียร์มุกไอ้ขึ้นเครื่องรังสิตกูด้วยนะ
เคยเจอกันปะ แบบว่าเวลาแบบว่าวันหยุดแล้วแบบว่า อยู่บ้านแล้วแบบวันว่างอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับเมียไม่ได้ทำงาน เมียชวนไปห้าง ตัวเองไปห้างกันปะเขาอยากซื้อเสื้อผ้าใหม่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วอะไรเงี้ยอยากได้ชุดใหม่สวยๆอะไรเงี้ย เราก็บอกว่าอุ้ยขี้เกียจไปไม่อยากไปเลยตัวเองก็ไปเลือกเลยไปเลือกกับเพื่อนๆนั่นแหละดีแล้ว เออเพราะมันเป็นเสื้อผ้าของผู้หญิงเขาเลือกไม่ได้ไม่เอาต้องไปด้วยต้องไปเลือกช่วยกันเลือกด้วย พอไปถึงเสร็จ แล้วเราก็เดินตาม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  เจอตัวนั้นชี้ ตัวเอง ตัวเองว่า ตัวไหนสวยอะ สีเหลืองกับสีเขียวอะ
ไอเราก็บอกเออแล้วแต่ตัวเองชอบชุดไหนก็ซื้อเลย ไม่ได้ตัวเองต้องช่วยเขาเลือกสีเหลืองกับสีเขียวว่าตัวไหนดี พอเราตอบไป สีเขียวสีเขียวสวยพี่ชอบสีเขียว เขาว่าสีเขียวมันดูเข้มไปอ่ะเขาว่าสีเหลืองดีกว่า เออเขาว่าสีเหลืองดีกว่า เอาสีเหลืองค่ะ มึงถามกูทำไมเนี่ย ถามทำไม เราก็ทะเลาะกันอีกเคยเจอป่ะแบบเนี้ย เออประจำเลยจะถามทำไมถามแล้วก็เอาความคิดเห็นของเราไปแต่มันไม่ยอมทำตาม เคยเจอไหมเหตุการณ์แบบนี้ประจำเจอประจำแล้วก็ต้องแบบว่าไอ้เหี้ยกูต้องเดินหนีก่อนไม่ไหวแล้ว ประสาทเสียบางทีเราเหนื่อยแบบว่าประสาทเสียอยู่เราคิดนู่นคิดนี่ พอเราไม่เราไม่ช่วยเรื่องนี่โกรธด้วยนะ เออทีหลังไม่ต้องมาแล้วเอ้า มึงชวนกูมาหรือเปล่าเนี่ยมึงไม่ได้อยากมาเลยอยากจะอยู่บ้านไม่ได้อยากมาช่วยเลือกเลย ทีหลังไม่ต้องมาแล้วนะถ้ามาแล้วเป็นแบบเนี้ย เออให้ช่วยเลือกหน่อยก็ไม่ได้พอกูเลือกมึงก็ไม่เอาตัวที่กูเลือกให้ สมองโอ้ยนี่แหละนะมนุษย์เมีย เป็นแบบนี้กันหมดดูแลวหลายคู่เนี่ยคงจะเป็นแบบนี้ประจำเชื่อผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยโดนปัญหานี้ประจำ
โอเคนะฮะแล้วก็กล่าวสวัสดีกับสุภาพบุรุษหน้าตาดีกล่าวสวัสดีกับสุภาพสตรีหน้าตาสวยกล่าวสวัสดีกับหนุ่มหล่อที่เคยรวยแล้วก็กล่าวสวัสดีกับคนที่เคยเฮงซวยแล้วชีวิตดีๆเจอกันอีกครั้งเจอกันอีกทีเจอกับดีเจคนนี้ดีเจไคเยนนะฮะวันนี้มากับดีเจหน้าใหม่ไฟแรงชื่อว่าดีเจเบนซาบาเฮนะฮะ
อาปาเช่
อ๋อนึกว่าซาบาเฮ
เออเดี๋ยวเออซาบาเฮ่ยังไม่ทำ
โอเคฮะวันนี้ก็ ปีใหม่กันแล้วนะฮะวันนี้ก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยพบกับความสุขและก็ความสมหวังในชีวิตนะฮะกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีนี้นะครับแล้วก็น้องเบนซ์มีอะไรจะฝากกับ เอฟ ซี ไหมครับ
ก็ฝากดูแลอาม่าด้วยนะจ๊ะ อาม่าแก่แล้ว เฮ้ยเราต้องฝากเขาหรือฝากเราเนี่ย
ฮะต้องฝากเขา
อ๋อฝากฝากเขา ก็ให้เขาแข็งแรงก็พอ
โอเค แค่นี้นะฮะ
อ้าวแล้วแข็งอย่างเดียวแล้วแข็งอย่างเดียวป่ะพี่ แข็งอย่างเดียวพอป่ะ
พอพอพอ
แล้วถ้าไม่แข็งอ่ะ
ไม่แข็งก็อ่อน อ้าววันนี้เราไม่ได้มากันแค่สองคนนะฮะข้างหลังดีเจไคยัน
สวัสดีครับ
โอ้โห
ยังไม่ยานี่ยังเด็กอยู่
สุดยอด อ๋อยังไม่ยานยังเด็กอยู่โอเคนะฮะวันนี้ก็ต้องขอลากับคุณผู้ฟังทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะความเฮฮาของเรายังมีอยู่บ๊ายบาย โอเคนะฮะแล้วก็กล่าวสวัสดีกับ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะฮะวันนี้หลังจากที่เราทำงานกันเมื่อคืนนี้ที่จังหวัดอยุธยาแล้วนะฮะวันนี้เราก็จะไปจังหวัดสระบุรีต่อนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปสระบุรีเราก็เลยมีเวลาว่างนะฮะมาทำบาปกันนิดหนึ่งนะฮะไม่ได้ทำบาปนานแล้วนะฮะมาตกปลาฮะ อยากจะบอกว่าบ่อปลานี้อยู่ใน เทือกเขาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยอำเภอท่าเรือ
อำเภอท่าเรือนะฮะบ่อปลานี้นะครับแล้วก็ปลาน่าจะเยอะครับเพราะว่าทั้งบ่อมีเราตกกันอยู่สี่คนครับ ปลาน่าจะเยอะอยู่ครับวันนี้ไม่ได้ตกนานแล้วนะฮะเดี๋ยว วันนี้มาโชว์ฝีมือหน่อยนะครับ
คันที่เราใช้ก็เป็นคันของอาบูนะฮะแล้วก็รอกที่เราใช้เราใช้ บี จี สิบห้า นะฮะรุ่นเก่าเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่คันอาบูครับเป็นคันยืมครับผม
ไป
ยืมเข้ามา ว้าว
ลงกลางพอดีเลย
เปิดเบรกนะเดี๋ยวเบ็ดจมน้ำ
รอตอนกินเลย ยังไม่ต้องวางนะเอกเอ้ยยังไม่ต้องกด เพราะมันกินแน่นอนเพราะมันลงแหล่งเลย
ขณะนี้เราอยู่ในบึงน้ำ
อันนี้ไง
ว่าไงแม่สาวน้อย
มันอยู่ไหน
กินแล้วกินแล้ว กินแล้ว กินแล้ว
เฮ้ยปกติกินคามือนี่หว่าพี่บู ปกติกินคามือนี่ อะไรนะพี่เลยกินรู้นะ กินของเปล่าไม่ถึงนี่หูคันเล็กผมเล็กนิดเดียว แล้วมันจะลากมาเลยฮะ ใช่ผมเปิดเบรกนะ พี่คันลงน้ำหรืองามไส้พี่
ปิดไปก่อนก็ได้แค่นี้ก่อน โอเคนะอยากจะบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งความบันเทิงอ้าวไหนอ่ะ
หลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้วเหรอไอ้เหี้ยสี่คันกินพร้อมกันเลย
ลาแล้วดิ
สี่คันเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเอาขึ้นนัด ไว้งี้ก่อน
เฮ้ยตัวใหญ่อ่ะ
เอาขึ้น
โอ้ยสี่คันกินพร้อมกันของแบงค์หลุดขยับเข้ามาเอกเอกขยับเข้ามา
โอ้
อ่ะ เอ้ยเอ้ยโอ้ย
ผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนตัวหมุนได้ไหมเนี่ย
ขอสวิงด้วยครับ
เอาสวิงเอาออกก่อน เฮ้ยไอ้นัดเอาเอาสวิงกันนู้นเลยดิ
อ่ะ
เหี้ยเลยปวดแขนเลย
โอ้ กูไม่ไปแล้วดีเจวันนี้ ถือไมค์ไม่ได้ นี่หลายตัวแล้วเนี่ย
จะบังกล้องไหมเนี่ย
เอาเลยฮะเออ
ตั้งคันตั้งคันตั้งคัน
ตั้งคันตั้งคันขึ้น
นัดจับตั้งคันขึ้น
โอเค
เยี่ยมวัดไซส์เปล่าวัดไซส์เปล่า วัดไซส์เปล่า
ส่งทีเดียวบอเดียวกัน
เฮ้ยพี่เก่งมาช่วยผมหน่อยดิ
ใหญ่ไหม
ไม่ไหวแล้ว
ไปอยู่ท่าทางน่าจะใหญ่ป่ะ เฮ้ย ไหนดูดิมันนี่ดิ เฮ้ยใหญ่ป่ะ มาขวาครับ
ขวาอีกแล้ว
ปลาซ้ายครับ เฮ้ยแม่งแรงกว่าแบงค์เฮ้ยเฮ้ย
เอาเหี้ย ไอ้แบงค์ดึงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอกถ่ายไว้เอก ถ่ายไว้
เร็วเร็วดิ
น่าจะใหญ่ป่ะ
โอ้ยเฮ้ย
ลงกันในน้ำเลยเนี่ย เฮ้ยใหญ่ป่ะให้สวิงมาดิ ไม่ธรรมดานะ เฮ้ย ถึงตัวเลยอ่ะ
อย่าให้เขาใกล้มากนะเดี๋ยวเมี่ยงสะบัดหายกหางไว้
โห
โอ้ยแม่งต้องมี
เป็นไงจับภาพไม่ได้ป่ะ
ห้าโล
อย่าบอกนะลืมอัด เปียกหมดแล้วเนี่ย
ทีกัน
เอาไปขึ้นมาไปมา
โอ้โห
แค่เนี้ย
แค่เนี้ย น้ำอาบในห้องน้ำอ่ะ
น้ำน้ำน้ำไม่
ได้ไหมเนี่ย
พยายาม
เนี่ยต่อไปเรื่อยลองดูดิ
เดี๋ยวพอ